โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together
อาเซียน Together
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์เสนอ นักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together
10 โมงเช้าวันเสาร์แบบนี้ครับ แน่นอนครับว่าวันนี้มาเจอกันมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเพียบเลย
ถูกต้องครับผมแน่นอนนะฮะ
ใช่ค่ะเราจะมีเรื่องราวของความรู้นะคะมาฝากกันและที่สำคัญค่ะ
ครับ
การปลุกให้น้องๆเนี่ยได้ใช้กระบวนการความคิดเนี่ยถือว่าสำคัญในรายการเรามากๆ
ใช่ครับทีมสีแดงของผมเนี่ยแค่ชื่อก็ชนะแล้วอะ
หมายความว่าไง
คือเดี๋ยวไปดูดีกว่าทำไมชื่อถึงชนะ
อ่ะได้เลย
นะฮะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับน้องๆจากโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีครับ เป็นไงครับ
คุณจะเอาชื่อโรงเรียนความสั้นความยาวมาตัดสินมันสมองมันเป็นไปไม่ได้
อ๋อ
แค่เราจะบอกว่าสีน้ำเงินก็แรงไม่แพ้กับสีแดงค่ะ เพราะว่าพวกเขานะคะมาจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ
เด็กเก่งๆเยอะทั้งนั้น
ใช่
ใช่
อ่ะตอนนี้ครับแนะนำโรงเรียนไปแล้วทั้งสีแดงกับสีน้ำเงินเพิ่งมาครั้งแรกเลยด้วยนะครับมาดูกันดีกว่าครับว่าดาราของเราอีกสองท่านพี่ตั๊กเชิญใครมาวันนี้
ครับ
ดารานักคิดในวันนี้ครับผมขอบอกเลยว่าเธอนั้นสวยดุจนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับขอเรียนเชิญคุณกิ๊บซ่าเลยครับผม
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
นี่ เห็นไหมฮะ สวยเหมือนนางฟ้าจริงๆไหมครับ
ฮะ
ครับผม
ครับนะ
ค่ะ
คุณกิ๊บซ่า
ค่ะมา
สวยจริงๆอะไรฮะ
เดี๋ยวอีกคนพี่ไม่แนะนำ อีกคนน่ะ
อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง
มาด้วยกันมาด้วยกันค่ะ
เห็นไหมฮะ คือทั้งสูงทั้งสวย โอ้โหแป๊บนึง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 เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ถามเรื่องอาเซียน
อ่า
เป็นไงบ้างครับกิฟซ่า
ถามนางก่อนเลยฮะ
ค่ะก็อาเซียนกำลังจะเปิด
ครับ
ซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็เดินทาง
ไปมาบ่อยด้วย
ไปมาเยอะค่ะไป ก็ส่วนใหญ่ก็ไปเพราะงานด้วยแล้วก็ไปเพราะเที่ยวด้วยก็ที่จะไปบ่อยๆก็น่าจะเป็นกัมพูชา
ครับผม
แล้วก็ประเทศลาวเนี่ยก็มีไปบ้าง กับเมียนมาคุณสมบัติส่วนตัวก็คือ เรียนจบปริญญาโทค่ะน้อง
นี่
เฉียบขาด จบปริญญาโทครับ
ความสามารถ
ผมนี่เหมือนกัน
นะฮะ
ไม่ต้องพูด พูดต่อเลยฮะ
ถ้าเพื่อนอีก 10 ถึง 20 คนไม่ได้บอกว่าเฮ้ยให้หยุดหยุดก่อนเลิกเรียนได้แล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นด็อกเตอร์ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
เหมือนผมนี่ก็จะเป็นตอนแรก
ไม่ต้องพูดไงอะ พี่
แฟน
อุตส่าห์ผมออกรายการนะเนี่ยฮะ ให้เกียรติมากเลยนะฮะคุณอาร์ม
สัมภาษณ์เขาหน่อย
สัมภาษณ์นะ
สวัสดีครับพี่ตั๊ก
สบายดีไหมครับผมตอนนี้
เอา
นี่ก็คือพี่บอล เชิญยิ้มนะฮะซึ่งถือได้ว่า
เดี๋ยว
รู้จักกันอะไรครับ
นี่มือแล้วตีจระเข้ ฮะเหมือนจระเข้แท้
เดี๋ยวหนู
เอ้านี่หนูก็ไปเหมือนกัน
ยังไม่ได้เป็นจระเข้เป็นคนปกติ แต่แค่อยากจะบอกว่า คือคนนี้เขาสร้างความน่าเชื่อถือโปรไฟล์ดีไปหลาย
ปริญญาโท
ปริญญาโทเกือบจะเป็นเอกอยู่แล้ว งั้นหนูว่ามี choice เดียวเหอะตัดไปเนี่ย
ตัดเลยเหรอครับ
ตัดทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งเลยเหรอครับ
อย่าพึ่งครับ
ผมก็โทรต่อโทรอยู่เหมือนกัน
โทรอะไรครับพี่บอล
โทรแล้วโทรไม่ติดแบตหมด ครับผมวันนี้ไม่ได้เติมเงิน
ส่วนผมก็เรียนเอกมาครับผม
ใครนะ
ครับ
เรียนอะไรนะ
เอกมาครับผม
ดีมากดีดี แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงเข้ารายการยังไงเข้ารายการยังไง
ชงให้หน่อยครับชงให้หน่อยชงให้หน่อย
หน้าผมชาไปหลายแถบเลยเนี่ย
รู้สึกยังรู้สึกหรือยังว่าเป็นยังไง
โทษทีครับ
คุณเรียนที่ไหนมานะครับ
ผมนั้นเรียนจบปริญญาตรีมาครับผม
และเอก
ภาษาอังกฤษอะไรฮะ
ภาษาอังกฤษรู้เรื่อง
ภาษาอังกฤษอ้าวโถคุณบอลทุกอย่างครับผมผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ทุกคำ
พอได้ครับผม
อย่างมะพร้าว
coconut
เฮ้ยมะพร้าวอ่อน
ยัง coconut
มะพร้าวเผา
coconut and ฌาปนกิจ
อ๋อเผาด้วยฌาปนกิจด้วย ไอ้คุณว่าทำไมฝรั่งถึงจมูกโด่ง
ฝรั่งเหรอจมูกโด่ง
เพราะอะไร
กินขนมปังไงพี่
ว่าไงนะ ฝรั่งกินขนมปังก็จมูกโด่ง
ขนมปังไง
ไม่จริงอ่ะ
เอ้า
ปลาสวายหน้าวัดไร่ขิงกูเห็นกินขนมปังไม่มีจมูกสักตัว
ผมว่าตอนนี้เนี่ยให้ทั้งสามประจำที่ก่อนเลยครับ รวมไปถึงนะครับ แพรแล้วก็รอนด้วยครับประจำตำแหน่งเลย และเช่นเคยนะครับในสัปดาห์นี้ครับเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะมาอธิบายความหมายรวมถึงคำตอบของเราให้ชัดแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับตัวแทนจากสพท.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับได้แก่ท่านผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาสื่อและการสื่อสารอาเซียนมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับดร.กัญญิกาชอครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ และตอนนี้ครับเมื่อพร้อมกันแล้วได้เวลามาเริ่มต้นเข้าสู่ข้อที่หนึ่งครับ พาไปที่สาธารณรัฐอินโดนีเซีย
น้องๆ เคยได้ยินคำว่าวงแหวนแห่งไฟไหมครับ มันคือรอยต่อของแนวเปลือกโลกที่มีการเคลื่อนไหว จนทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนมหาศาล และประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ตั้งอยู่บนแนววงแหวนแห่งไฟ